แหม คุณสารสวัสดิ์ผมจะอธิบายให้ ว่าที่ภรรยาผมเนี่ยจะต้องใส่ใจเธอต้องดูแลทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เธอควรจะทำงานบ้านเธอควรจะประสบความสำเร็จด้วยการตัดสินใจที่แน่วแน่ เธอจะต้องไม่ยอมแพ้ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง เธอควรสนใจเรื่องทำสวนด้วยนะและเธอน่ะ จะต้องเป็นคนที่น่ารักมากๆชัดเจนหรือยังอ่ะ คุณกาเจนดาสารสวัสดิ์ครับ
คุณซิงครับผมจะไปหาผู้หญิงที่มีคุณสมบัติทั้งหมดนี้ได้ที่ไหนล่ะ
ทำไมไม่ได้แล้วเธอมีจริงนะ
หอ
เธอเป็นใคร
เออ ผมหมายถึงว่าผมอยากแต่งงานกับคนที่ตั้งใจจะทำงานนะครับ เธอควรจะเป็นนักธุรกิจหญิงนะครับ
ไม่เอานักธุรกิจหญิง สตาร์ทอัพมือใหม่ หัวใจมีฝัน เสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 น.